วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจเพชรบูรณ์ คือสถานศึกษาจุดประกายแห่งปัญญา ที่นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่แสวงหาความรู้อย่างแท้จริง นี่คือวิทยาลัยขนาดกลาง บนเนื้อที่ สิบห้า ไร่ สามงาน สามสิบหก ตารางวา นามว่า วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจเพชรบูรณ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจเพชรบูรณ์ ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวดารุวรรณ แสนสำราญ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ประกอบไปด้วย นายอมรเทพ หลีเกี๊ยะ ผู้รับใบอนุญาต นางสาวละเมียด โพแก้ว รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจเพชรบูรณ์ เปิดสอนทั้งหมด สาม สาขาวิชา ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ แผนกวิชาสาขางานการบัญชี ภายใต้ปรัชญาที่ว่า รู้บัญชีก้าวทันเทคโนโลยี ภาษาดีมีจรรยาบรรณ นั่นคือหัวใจของการเรียนบัญชี แผนกการบัญชี เปิดการเรียนการสอนดังนี้ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช เปิดการเรียนการสอนในสาขางานการบัญชี ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส เปิดการเรียนการสอนในสาขางานการบัญชีเช่นกัน สอนด้วยหลักสูตรที่ทันสมัย โดยมีบุคลากรที่เปี่ยมด้วยความรู้ ความสามารถประจำแผนกสาขางานการบัญชีดังนี้ หนึ่ง นางกรวรรณ นามวงศ์ หัวหน้าสาขางานการบัญชี สอง นางวิไลพร ทุนพุทธดม สาม นางชรินทิพย์ เลือดทหาร สี่ นางสาววรางคนาง หงเวียงจันทร์ แผนกการบัญชี มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้ได้ความรู้ ทักษะที่ดีเลิศ รวมไปถึงคุณธรรม จริยธรรมที่ดีควบคู่กันไป เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาพร้อมไปด้วยความรู้คู่คุณธรรม เพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงานที่ดีมีคุณภาพ ปลูกฝังให้มีนิสัยรักการทำงาน สมรรถภาพตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ เพื่อสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ให้เป็นกำลังที่ดีของประเทศ นอกจากนั้น แผนกการบัญชีได้เพิ่มทักษะทางด้านอื่นๆของผู้เรียน โดยส่งเสริมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นหลัก มีการจัดการเรียนรูปแบบ ต่างๆ ให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้การฝึกประสบการณ์จริง โดยให้นักเรียนนักศึกษาฝึกงานทั้งในและต่างจังหวัด หน่วยงานเอกชน และรัฐบาล สถานประกอบการ รวมไปถึงการจัดการเรียนการสอน ภายในและภายนอกห้องเรียน พร้อมทั้งมีการจัดกิจกรรมชมรมวิชาชีพขึ้นทุกสัปดาห์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้มีกิจกรรมกลุ่ม มีความสามัคคี มีน้ำใจ มีไมตรีต่อกัน รวมไปถึงจิตอาสาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กิจกรรมชมรมสาขางานการบัญชีที่มีแบบแผนแน่นอน มีนักเรียนนักศึกษา คณะกรรมการชมรมวิชาชีพ เป็นผู้นำในการดำเนินงาน เป็นการดำเนินงานโดยนักเรียนนักศึกษา และกรรมการ นักเรียนโดยมีคณะครูเป็นผู้ดูแลและปฏิบัติงาน เรานักศึกษาสาขางานการบัญชีจะสร้างสรรค์ผลผลิตที่มีประสิทธิภาพ และปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อความเจริญก้าวหน้าของนักเรียนนักศึกษา ครูอาจารย์ วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจเพชรบูรณ์ อีกทั้งยังมีกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ความรู้ความสามารถในการนำไปประกอบวิชาชีพ และเป็นคนดีของสังคมต่อไป